วิธีการสร้าง mock up สินค้าด้วย Canva ค่ะ ให้เพื่อนๆกดเลื่อนไปทางขวานะคะ เห็นคำว่า mock up ไหมคะ กดเข้าไปเลยค่ะเรามีแม่แบบให้เลือกเยอะแยะมากมายเลยนะคะ ไม่ว่าจะเป็นสินค้ากาแฟ มือถือนะคะ คอมพิวเตอร์แก้วน้ำนะคะ เยอะแยะมากมายเลยนะ กระเป๋าผ้าก็มีนะคะเดี๋ยวเราจะเลือกมาอย่างหนึ่งนะคะ มีทั้งรูปภาพวิดีโอนะคะ สื่อสิ่งพิมพ์ เสื้อนะคะ กรอบรูปมีเยอะแยะมากมายเลยนะคะเดี๋ยวเราเลือกมาสักตัวอย่างหนึ่งนะคะ เป็นวิดีโอแล้วกันนะคะ เลือกได้แล้วนะคะ ให้เพื่อนๆดูด้านล่างนะคะ ลงไปดูที่ด้านล่างกดคำว่าอัปโหลดนะคะ เพื่ออัปโหลดรูปภาพขึ้นมานะคะ เราก็ได้รูปภาพแล้วจากนั้นเราก็เลื่อนให้อยู่กึ่งกลางแบบนี้นะคะอันนี้แอปก็จะประมวลผลนะคะ ให้รูปภาพเข้าไป mock up อยู่ในนั้นนั่นเองนะคะเดี๋ยวเรารอสักครู่นะคะได้แล้วนะคะ ลองกดเล่นดูนะคะ play ดูนะคลิปวิดีโอก็จะอยู่ประมาณนี้นะคะ ลองนำไปทำตามกันดูนะคะ หวังว่าคลิปวิดีโอนี้จะเป็นประโยชน์กับทุกๆคนนะคะ